วันนี้นะคะจะเป็นบทอาขยานอีกบทหนึ่ง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเกิดมาทั้งที่ชีวิตหนึ่ง อย่าไม่พึ่งผู้ใดให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กสิกิจพนิชยการงานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดพานหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชา อุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอายิ้มรับไม่คำใส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคลำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย